3 คู่สี ที่ไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งคุณเห็นก็จะรู้สึก ตกหลุมรักทุกครั้งเลย มันเป็นคู่สีที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความเรียบง่าย แต่ก็มีความสบายใจ แล้วก็สามารถดูได้ไม่มีเบื่อ หรือใส่กี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ยังสัมผัสได้เห็นถึงความคลาสสิก ความมีเสน่ห์ คู่สีที่1คือสีเทากับสีขาวครูเคทก็ใส่ให้ดูเลยนะ วันนี้ครูเคทใส่เป็นเสื้อยืดคอกลมธรรมดา แต่เป็นแขนยาว ก็เป็นเสื้อยืดคอกลมแขนยาวรุ่นใหม่ของแบรนด์ครูเคทเอง เนื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึง เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นนั้นขายหมด restock ไป 3 รอบแล้ว แขนยาวเป็นเนื้อผ้าเดียวกันครูเคท match กับกางเกงขาสั้นเอวสูงผ้าลินินของแบรนด์ครูเคทเองก็เป็น ทรงที่ครูเคทตั้งใจออกแบบมากๆ แล้วก็อัดกาวเพิ่มความเนียบ แล้วก็ไม่ให้ผ้าลินินนั้นยับง่าย ทุกคนดูความละมุน ความอ่อนโยนของคู่สีนี้ดูสิครูเคทชอบมากๆเลย ลุคนี้ครูเคทใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวหรือเรียกว่า white sneaker ก็เป็นสีที่ละมุน ครูเคทก็จะเป็นคนที่เลือกสรรรองเท้าผ้าใบเหมือนกันนะ คู่ที่จะใส่ออกมาแล้วได้ลุคที่มันน่ารักมากๆเลย คู่สีที่2เป็นคู่สีโปรดของครูเคทอีกคู่สีหนึ่งเลย คือสีเขียวกับสีขาว แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ทุกเขียวที่ครูเคทจะชอบ สีเขียวที่ครูเคทเลือกมาในวันนี้เป็นเขียวใบมะกอก พอสีเขียวกับสีขาวมาอยู่ด้วยกันเนี่ยครูเคทก็ชอบมันมีความรู้สึกถึงความอบอุ่น แล้วก็เป็นความธรรมชาติที่ดูลงตัว ซึ่งมันไม่ดูหม่นหมองจนเกินไป วันนี้ครูเคทก็เลือกเป็นเสื้อยืดคอกลมสีเขียวมะกอกของแบรนด์ครูเคทเอง เหมือนเดิมเวลาครูเคท tuck in เสื้อยืด ทุกคนต้องฝึกจนจำไม่ให้ได้แล้วนะ คือพับเข้าไปแบบนี้ครูเคทก็ match กับกางเกงทรงมามเอวสูงสีขาวของแบรนด์ครูเคทอีกเช่นกัน แค่นี้มันก็สวยแล้ว แต่มันยังไม่ complete ทุกคน เพิ่มความ dress up หรือการแต่งตัวให้มันดูดีขึ้นมานิดนึง ซึ่งมันจะไม่ดูลำลองจนเกินไป โดยการใส่เป็นรองเท้าส้นสูงสีขาวแบบนี้ แค่นี้ก็ได้แล้ว แต่ครูเคทกำลังดีไซน์อยู่ว่า เอ๊ะ ถ้าจะทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้น ด้วยการถือกระเป๋าคลัชสีน้ำตาลอ่อน ทุกคนดูคู่สีสิ มันดู คลาสสิก ละมุน อบอุ่น แล้วก็ยังให้อารมณ์ของความ modern ขึ้นมาด้วย คู่สีที่3 เป็นคู่สีที่มีความคลาสสิกที่สุดสำหรับครูเคทนะครูเคทชอบมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าเวลาใส่ขึ้นมา มันดูแพงดูพรีเมียม คือสีน้ำตาลกับสีดำ มาในลุคนี้ครูเคทก็ใส่เป็นเสื้อยืดแขนยาวแบรนด์ครูเคทอีกเช่นกันครูเคท match กับกางเกงสีดำเป็นกางเกงคลาสสิกแบรนด์ครูเคทเอวสูงซึ่งสวยมากครูเคททำกางเกงอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าครูเคทรู้สึกว่ามันมีความ functional คือใส่ได้หลากหลายสไตล์ วันนี้ครูเคทก็อยากจะนำมา match ในสไตล์ Smart Casual ให้ทุกคนดู ถลกแขนเสื้อหน่อย แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าผ้าใบแบบนี้ก็จะนิยมใน City Life มากๆ หมายถึงใส่ในเมือง ก็ดูเท่มากๆ จริงๆจะใส่เป็น full tuck in หรือ half tuck in ก็ได้นะ แต่ครูเคทขอเป็น half tuck in ดีกว่าในลุคนี้ เพิ่มความชิคด้วยกระเป๋าคลัช เสื้อผ้าแบรนด์ครูเคทนี่ครูเคทเป็นคนออกแบบเองทุกรุ่น ก็จะอยู่บนพื้นฐานคุณภาพ การใช้งานแล้วก็เรื่องของ sustainable ก็คือสามารถใช้ได้คงทนได้หลากหลาย แล้วก็นานหลายปี ก็ไม่ต้องคิดว่าซื้อมาแล้วต้องทิ้ง คุณสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างสนุกสนานเลย 3 คู่สีนี้ก็จะเป็น 3 คู่สีที่พอครูเคทเห็นแล้วครูเคทก็รู้สึกตกหลุมรักทุกครั้งเลย โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่เป็นสไตล์เรียบง่ายหรือ Basic Element ครูเคทรู้สึกว่ามันสามารถนำมาเล่นสนุกแล้วก็เกิดฟังก์ชันการใช้งานได้แบบไม่มีขีดจำกัด ก็อยากให้ทุกคนนั้นฉลาดเลือกแล้วก็รู้ว่าคู่สีแบบไหนที่คุณซื้อมา แล้วสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลายอย่างไม่มีขอบเขต ขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวนะคะ